สวัสดีครับพบกับโต้ง168 Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็มี Toyota LEGENDER นะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ ทำไปเยอะมากนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง 168 ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณร้านทีคาช็อปนะครับที่มอบโอกาสนี้นะครับให้ผมได้มาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับรถคันนี้ออกมาจากศูนย์เลยป้ายแดงรถวิ่งไม่ถึง 1,000 กิโลก็ออกมาจัด fitment เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนยางนะครับเป็นแนวทางให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่อยากจะใช้รถรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการจัด fitment หรือการตกแต่งเพื่อความสวยงามเพิ่มสมรรถนะของรถอะไรประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับร้านทีคาช็อปนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอหล่มสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เส้นพิษณุโลกหล่มสักนะครับทางขึ้นเขาค้อนะครับถ้าเกิดว่า ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะมาดูล้อแม็กหรือว่าจัด fitment นะครับดูของนะครับหรือสอบถามรายละเอียดนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจ Facebook นะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ให้นะครับก็ขอบคุณพี่ต้อมด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ต้อมนะครับอธิบายรายละเอียดนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับก็จะเป็น Toyota LEGENDER นะครับปี 2021 เลยนะครับก็จะเป็นตัว 4 wheel drive ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามพี่ต้อมนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีครับ
ก็รถคันนี้นะครับ LEGENDER
รถออกศูนย์ก็มีฝากระโปรงเป็น
ครับ
เกียวคาร์บอน
ฝากระโปรง pure carbon นะครับ
ครับก็เป็น vacuum M ธนูทองครับ ตัวนี้8 มิล
vacuum อ๋อ8 มิลใช่ไหมครับก็เป็นฝากระโปรง
แข็งแรงใช่ครับ แข็งแรงมากตัวนี้
คาร์บอน ตัวนี้แข็งแรงนะครับเป็นของ
แข็งแรงครับ
M ธนูทองนะครับ
แล้วก็ ยางจะเป็น Nitto SD 420 SD ครับ
Nitto
420 SD
420
ครับ
สเปคยางก็ 26
สเปคยาง 265 60 18 ครับ
ครับ ล้อแม็กนี่งานอะไร
แม็ กจะเป็น MK ครับ Performing ล้อเบา
อ๋อเป็นล้อเบาใช่ไหมครับ
ครับโช้คจะเป็น Profender Monotube ปรับแข็งอ่อนได้ ปรับระดับได้ แล้วก็ โหลด 2 นิ้วหน้าหลังครับ
ครับ โหลด2นิ้วหน้าหลังครับผมรถเนี่ยเป็นรถตัวท็อปด้วยเนาะพี่ตั้ม
ใช่ครับ
แล้วก็ได้จัด fitment ก็ถือว่าลงตัวนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าลงตัวมาก
รถน่าจะวิ่งมาประมาณ ไม่ถึง300โลครับ
ครับไม่ถึง300โล แล้วก็จัด fitment ถือว่าลงตัวมากครับถือว่าเป็นรถบ้านที่น่าใช้งานนะครับ
นุ่มหนึบ
นุ่มหนึบใช่ไหมครับ
นุ่มหนึบครับ
อารมณ์นี่ถือว่าใช้ได้เนาะโช้คยี่ห้ออะไรนะพี่
Profender ครับ
Profender นะครับเป็นมี sub tank แยกใช่ไหม
มี sub tank ครับ
มี sub tank แยก เดี๋ยวผมถ่ายโช้คให้ดูได้ไหมพี่ต้อม
ได้ครับเอาขึ้นลิฟต์ถ่าย
ครับ เดี๋ยวขึ้นรีบถ่ายดูเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ ก็โดยรวมรถคันนี้ก็ งบเท่าไหร่พี่ต้อม
งบตอนนี้ก็100,000มีทอนครับ
100,000มีทอน
ครับ
อ๋อ ถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับ
เจ้าของสุดมาก
สุดมากครับเจ้าของสุดครับ
<laughs> สุดครับ ก็ รู้สึกว่ารถคันนี้ คือมาถึงปุ๊บถึงมือเลยแล้วก็เข้ามาหาพี่เลย
ถึงมือเลย ใช่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
ทิ้งรถไว้ให้ทำเลยวันหนึ่ง
<laughs> ข้างในทำอะไรบ้างอะพี่
ข้างในไม่มีครับ
ไม่มีก็จะมีช่วงล่าง
ใช่มีช่วงล่างแล้วก็มีเซ็ต ความสูงต่ำแข็งอ่อนแล้วก็ล้อยางปรับโครง
ครับ ครับ เป็นสไตล์แบบรถบ้าน
ใช่ครับเน้นแอบซิ่งแอบซิ่ง
นะครับ เน้นรถบ้าน แอบซิ่งใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่างนะครับเดี๋ยวขับขึ้นไปดูเดี๋ยวขึ้นหอยดูนะครับว่าโช้ค ยี่ห้อนี้ จะหนึบและสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวให้พี่ต้อมนะครับขับขึ้นหอยดูดีกว่านะครับ นี้นะครับผมก็ได้ขึ้นฮอยนะครับแล้วก็ได้ดูช่วงล่างนะครับก็เดี๋ยวพี่ต้อมอันนี้ Profender นะครับ
Profender ครับ
อันนี้มี sub tank แยก
มีครับแท่งแยก
ครับตัวนี้ปรับได้กี่ระดับครับพี่ต้อม
ตัวนี้8ระดับครับข้างหลัง8 ระดับสปริงจะเป็นสปริงโหลดตรงรุ่น2 นิ้วครับ
8 ระดับ ครับ อ๋อ สปริงโหลดตรงรุ่น2นิ้วนะครับ
ของ Profender เหมือนกัน
Profender เหมือนกัน ครับก็ถือว่าโช้คเนี่ยน่าจะนุ่มหนึบอ่ะดูแล้วอ่ะ
นุ่มหนึบครับ
ตัวนี้เป็น 4 wheel ด้วย ครับ เป็น 4 wheel นะครับก็จะเป็นตัว Legender ปีปัจจุบันนี่แหละครับป้ายแดงเลยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับก็มาให้พี่ต้อมได้จัด fitment นะครับก็ดูจากยาง อันนี้หน้า กว้างเท่าไหร่ครับ
265 60 8
265 60ไม่กว้างแม็ก
แม็ก9นิ้วครับ9 นิ้วครับสูง
แม็ก 9นิ้ว ครับแม็ก9นิ้ว ยางก็จะเป็นนี่แหละฮะนิโตะตัวใหม่ด้วยล่าสุดเลย
ตัวนี้ก็เงียบครับเงียบ
เงียบใช่ไหม
ค่อนข้างที่จะรีดน้ำดีกว่า
ครับ
ครับแล้วก็เงียบเงียบกว่าตัวแรก
อ๋อ น่าจะหนึบน่าดูนะครับ
เงียบดี
ครับเหนียวยางเหนียว
เหนียวเหนียว
เป็นยางญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
ใช่
นิโตะนี่ญี่ปุ่นอยู่แล้วแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้ว
ตัวนี้ แต่ตัวนี้ตัวใหม่มันจะผลิตที่มาเลเซียครับ
ครับ ครับ อันนี้ปรับไว้ระดับที่เท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้ปรับไว้ระดับ2ครับ
ปรับไว้ระดับ2 4ตัวเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อปรับไว้
ก็ต้องให้ ลูกค้าลองก่อนว่า
ครับ
feel เป็นไงแล้วเราก็ค่อยมาปรับ
อ๋อ โช้คนี่ประมาณชุดเท่าไหร่พี่บอกราคาได้ไหม
โช้คก็40,000 ปลายๆครับ
โช้ค 40,000 ปลายๆรวมสปริงโหลดรวมใส่ด้วย
รวมสปริงโหลด พร้อมใส่พร้อมติดตั้งพร้อมเซ็ต
ใช่ไหมครับ ยางนะพี่ชุดเท่าไหร่ครับ
ยางก็ต้องมี30,000กลางๆครับ
30,000กลางนะครับ
แม็กยาง30,000 กลางๆครับ
ครับ แม็กยาง 33,000แล้วก็ชุดล้อ ชุดล้อแม็ก
ล้ อล้อยางประมาณ30,000 33,000
อ๋อล้อยางด้วย30,000 30,000กว่า
ใช่ครับเป็นล้อเบาด้วย performing ครับ
ครับ ครับ อันนี้ที่ผมแจ้งราคาไปสอบถามราคาพี่ต้อมก็คือว่าไม่ได้อะไรนะเพียงแต่ว่า ผู้ที่อยากจะทำรถอยู่แล้วได้ตั้งงบเป้าหมายไว้ในใจอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่ครับก็มีงบเท่าไหร่ก็เข้ามาคุยได้ครับ
มีงบเท่าไหร่เข้ามาปรึกษาพี่ต้อมได้แล้วก็สามารถโทรหาพี่ต้อมได้นะครับเบอร์โทรอะไรพี่
063ครับ4849898
ครับอันนี้สายหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับร้านล้อแม็กนะครับทีคาช็อปนะครับ
ครับผม ตอนนี้ก็โปรเจกต์ใหม่ครับ
ก็ ครับ
restore PG 3ประตูครับ
ครับก็ทำกันอยู่นี่ถ่ายดูกัน <laughs> คันนี้ครับก็ถือว่าสุดคันนี้ก็สุดมาก
อันนี้ก็สุดครับ
คันนี้สุดมากของเยอะนะครับ
แพ้เพิ่งทำ
เรา เพิ่งทำใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าเดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนโชคหน้าได้ขึ้นฮอยละ ตัวนี้ก็ระดับ2 4ต้นเลยป่ะพี่
ใช่ครับ
ครับดูข้างหน้านะฮะโชค นี่จุดเด่นของคันนี้เลยแล้วก็ยางถือว่าเจ้าของเนี่ยสุดมากนะครับ
จริงๆจะเล่นสุดกว่านี้อีกแต่พอดี แนะนำเป็นตัวนี้ก็พอแล้วครับ
อ๋อตัวนี้ก็พอแล้ว
มันเกินความจำเป็น
ครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ Legender ตัวใหม่
นี่เจ้าของน่าจะ โดนเบรกต่อครับ
ต่อไปก็เบรก
<laughs>
<laughs> เบรกนี่เขาจะเล่นของอะไรพี่
ก็เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ครับ
อ๋อ อันนี้มันดิส4ล้อด้วย
ใช่ครับ
ครับ ก็ Toyota Legender คันนี้นะครับต้อมก็ได้ชี้แจงรายละเอียดคร่าวๆแล้วนะครับเรื่องงบประมาณในการทำของที่ใช้คุณภาพ
ครับ ครับ
เป็นยังไงพี่ต้อมก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับถือว่าวันนี้ถือวิสาสะเจ้าของรถได้อยู่นะครับก็น่าเสียดายมากนะครับพอดีผมมีงานต่อด้วยนะครับก็ไม่ได้รอเจ้าของรถนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมาอัปเดตนะครับแล้วก็รถสวยๆแบบนี้นะครับที่ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับรถคันนี้เจ้าของถือว่าสุดมากเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ